นะฮะก็อยู่กับทีมงานของ High Tech Micro System เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะฮะนำเสนอเป็นตัวกล่อง All-in-one นะครับApple CarPlay Android Auto แล้วก็ Mirrorlink นะครับผมวันนี้นะฮะติดตั้งในรถ BMW X6 ปี 2011 นะครับผมตัวระบบ System ของรถนี่เป็นระบบ CIC System นะครับผม วันนี้เนี่ยมีติดกล้องถอยหลังแล้วก็ตัวกล่อง All-in-one นะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกล่อง All-in-one กันเลยนะครับผม ก็เข้าไปที่เมนูนะครับผมกดค้างไว้นะฮะแล้วก็ ใช้งานแผนที่นะครับ อย่าง Google Map นะฮะ อย่างนี้นะฮะใช้ control เดิมของรถได้เลยนะฮะแล้วก็ การค้นหาเนี่ยสามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับหรือว่าพิมพ์จากโทรศัพท์ก็ได้นะครับ โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวการใช้งาน โทรศัพท์นะครับผมก็สามารถ ใช้โทรศัพท์จากตรงนี้ได้เลยนะครับเข้าไปโทรศัพท์แล้วก็อย่าง รายชื่อนะครับค้นหารายชื่อเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยนะครับผมหรือว่า รายชื่อล่าสุดอะไรเงี้ยฮะ นะฮะก็สามารถใช้งานแล้วก็โทรออกจากนี้ได้เลยนะครับผม โอเคแล้วก็ในส่วนของ การฟังเพลงนะครับก็สามารถ ฟังเพลงได้จากแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่รองรับระบบ Apple CarPlay นะครับไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือว่า Joox นะฮะ โอเคหรือว่า YouTube Music อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ ระหว่างที่ฟังเพลงก็สามารถดูแผนที่ไปด้วยนะฮะก็ได้นะครับแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องก็จะตัดมาพร้อมกับภาพ มีเส้นกะระยะนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะครับผม โอเคเส้นกะระยะก็หมุนตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันสวยงามครับผม โอเค นี่นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ